คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะ ที่อยู่บ้านแล้วชอบที่จะบ่น ไม่ว่าจะบ่นลำพึงลำพันกับตัวเอง หรือบ่นกับคนรอบข้าง ดังนั้น ถึงแม้ว่าการบ่นก็คือการระบายอารมณ์ เป็นวิธีที่ช่วยลดความเจ็บปวดอย่างหนึ่งด้วยเช่นกัน แต่ถ้าหากเราได้ทำงานกับ คนที่ใกล้ชิดกับคนบ่นขึ้นมาจริงๆ เราจะรู้ได้เลยว่าการบ่นเป็นเรื่องที่น่ารำคาญมาก ที่ต้องมาคอยรับฟังสารพัดความคิดเห็นที่จุกจิกจู้จี้ ดังนั้นหากการบ่นหนักๆเข้า การบ่นจะกลายเป็นมลพิษทางอารมณ์กับคนรอบข้างโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยเช่นกัน แน่นอนว่าแต่ละคนก็มีหนทางในการจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง แตกต่างกันไป บางคนอาจจะบ่นเพราะมีวาระซ่อนเร้น ไม่ได้บ่นไปกับทุกเรื่อง แต่เพียงแต่ต้องการที่จะบอกอะไรแบบอ้อมๆ แต่หากบ่นหนักๆเข้า การบ่นจะกลายเป็นมลพิษทางอารมณ์ กับคนรอบข้าง ที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยเช่นกัน ดังนั้น รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีการจัดการกับอารมณ์ของตัวเองที่แตกต่างกันไป เมื่อรู้แล้วการบ่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ควรที่จะลดละเลิกซะแต่เนิ่นๆ เพื่อจะได้ไม่กลายเป็นคนที่ถูกตั้งแง่จากสังคมรอบข้าง วันนี้ เราจะได้เรียนรู้ ว่าการบ่น ใช่เพียงแต่เป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ และทำให้คุณเสียเวลา นอกจากนั้นก็ยังทำลายสุขภาพ ของตัวคุณไปด้วย เพราะเวลาที่เราบ่น เราจะรู้สึกว่าเหนื่อยและเราจะคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นแง่ลบเกี่ยวกับชีวิตของตัวเอง หรือว่าเกี่ยวกับคนรอบข้าง ซึ่งมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเครียดหงุดหงิด อารมณ์ไม่ดี ซึ่งตรงนี้จะส่งผลเสียต่อสุขภาพทั้งทางจิตใจ และร่างกายของเราด้วยซ้ำไป คนที่ชอบบ่นทั้งวันมักจะไม่ค่อยมีพลังที่จะทำอะไร เพราะพลังของเขาได้สูญเสียไปกับความคิด ในเชิงลบที่อยู่ในสมองตรงกันข้ามกับคนที่พยายามมองโลกในแง่บวก และเลือกที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นแทนที่จะบ่นให้ทุกอย่างแย่ลง ซึ่งเขาจะมีพลังมากกว่าที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง คุณมิย่าก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ